เปื้อน เปื้อน ฉันมีอย่างจะให้เธอจิม นี่ ดีโดรสพริกเกลือ
หล่นมาหน้าตั้งเลยอ่ะกุคนตื่นเต้นล้ำเกิน เกิดมานี่อเมก็ยังมาเกยหันดีโดรสพริกเกลือเตือนนะเจ้า ฟังบ่ผิดกุคน และนี่ก็คือดีโดไอสติ๊กจี๊ดจ๊าดสูตรพริกเกลือ ถึงเฮาจะบ่ใจสาวแซบแต่ก็ชอบกินของแซบเนอะกุคน อูแต่จากใจเลยเจ้าปอหันชื่อรสชาติเต้าอันนะอเมนี่ฟังกดมาจิมพอเลย และในหนึ่งถุงเปิ้นก็จะมีตึงหมดสามรสชาติเลยเจ้า
รสชาติแรก บะขามพริกเกลือ บะขามหรือมะขามค่ะ
ปกติอเมเป็นคนที่บ่ชอบกินบะขามตาใด แต่รสนี่ลำเหีย มันมีความหอมส้มๆหวานๆหน่อย แล้วก็มีรสชาติของพริกเกลือเบาๆ กินไปแล้วหยุดกินบ่ได้เลยเจ้า โห มันอย่างมาลำ
ส่วนอันนี้รสบักขนัดพริกเกลือ บักขนัดหรือว่าสับปะรดค่ะ อุ้ยน่ากินมาก
กุคนบักขนาดนี่อเมชอบ แต่ละรสชาติก็คือจี๊ดจ๊าดได้ใจแต่
อันนี้ลำ
และที่บอกว่าเป็นรสพริกเกลือ มันบ่ได้เค็มหรือว่าเผ็ดขนาดนั้นนะ มันแค่มีกลิ่นของพริกแล้วก็มีความเค็มๆน้อยๆ อันนี้อเมลองกินเตือแรกมันเข้ากันแต่แต่เจ้า
สีเขียวรสบักกล้วยกาพริกเกลือ บักกล้วยกาหรือฝรั่งค่ะ ว้าว
ส่วนอันนี้พอกินเข้าไปแล้วหอมกลิ่นบักกล้วยกาขนาดเลย กูคนอเมบักกึดว่ามันจะลำอ่ะบัดน่าเจือว่ากูอย่างมันจะเข้ากัน รสชาติจี๊ดจ๊าดโดนใจหอมอร่อยกินง่าย กินตอนนี้คือหยุดกินไม่ได้เลยค่ะ โห อูไทยน่าซื่อและช่วงนี้บ้านเฮาอากาศฮ้อน เปิงกับการนั่งกินอะอย่างแบบนี้ขนาดเลยเจ้า ซัมเมอร์เนี้ยต้องให้น้องดีโดไอซ์ติ๊กจี๊ดจ๊าดสูตรพริกเกลือ เป็นตัวช่วยคลายร้อนกันแล้วค่ะ ล่าสุดเปื่อนบอกเมื่อใดจะจวน สุแม่เตอะเมากินมามากินด้วยกัน ส่วนใครที่ยังไม่เคยทานอเมแนะนำให้ลองเลยนะคะ ต้องมีติดตู้เย็นไว้แล้วจริงๆค่ะ บอกเลยว่าใครได้ลองก็ติดใจแน่นอน สามารถหาซื้อได้ตามนี้เลยนะทุกคน อเมเนี่ยตุนมาเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปนั่งกินต่อนะคะ